เท่าที่เราสังเกตมาตลอดอะพรรคเนี้ยก็คุยกับทุกคนจริงๆ ซึ่งแบบการคุยมันก็ดีแล้ว ก็คุยเยอะๆก็ดีแล้วสำหรับคนที่แบบเราก็รู้สึกว่าแหวะเป็น
อืม
อืม
กูกูไม่ไปคุยหรอกกับคนเนี้ย
อืม
ก็ดีแล้วไงก็ให้อีก้าวไกลอะไปคุย
ให้คนนี้ไปคุย
เพราะแบบ
ให้เหล่านี้ไปคุยแล้วกัน
ใช่เพราะ
เพราะกูไม่อยากคุย
เราก็ ใช่แบบจะอ้วก
เราในฐานะประชาชนเราก็เป็นทรงแบบเป็นกูกูไม่คุยหรอกนะแต่ว่าไปคุยหน่อยดิ
ใช่เรื่องที่มีคนวิจารณ์นะครับว่าก้าวไกลเสนอร่างนิรโทษกรรมเพื่อพวกพ้องเนี่ยนะครับเพราะธนาธรรวมถึงแกนนำสมัยพรรคอนาคตใหม่หลายคนถูกดำเนินคดีม.112
เออ
คุณชัยธวัฒน์บอกว่าในร่างกฎหมายของก้าวไกลมีระบุไว้นะครับว่าใครก็ตามที่ไม่ต้องการประสงค์รับสิทธิ์นะครับในการพิจารณาเนี่ยนะครับก็สามารถยื่นเรื่องต่อกรรมการที่เราตั้งได้
อืม
ตนได้บอกเรื่องนี้กับพุทธอิสระแล้วและตนก็เชื่อว่าธนาธรจะมายื่นสละสิทธิ์ไม่ขอรับการนิรโทษกรรมคดีม.112 ครับคือจริงๆเราก็ไปพยายามถามมาเหมือนกันนะ
ใช่
ถึงเรื่องประเด็นของการไปพบพุทธอิสระของคุณชัยธวัฒน์อะ
ใช่ เราก็พยายามไปถามเหมือนกันแต่สรุปแบบจับใจความที่เราได้มาก็คือมันอาจจะมีประเด็นแบบถ้าต้องการจะพูดคุยในประเด็นนี้ที่ว่าด้วยการนิรโทษกรรมอ่ะและไล่มาตั้งแต่เสื้อเหลืองยาวมาถึง18ปีที่ผ่านมาว่ากันง่ายๆคุณผู้ชมมันก็จะมีการพูดคุยเนี่ยมันก็อาจจะต้องเป็นการพูดคุยกับตัวละครที่เรานึกภาพขึ้นมาแล้วแบบจำได้
อืม คนนี้แหละ
คนนี้จำได้
คนนี้จำได้
แล้วคนนี้อย่างตัวพุทธอิสระเองเนี่ยก็ต้องเรียกว่าด้วยสิ่งที่เป็นอยู่ณตอนนั้นเนี่ยก็ต้องเรียกว่าบทบาทที่เป็นอยู่ณตอนนั้นที่เอาหลายๆอย่างมารวมกันทั้งสิ่งที่เป็นสิ่งที่อยากจะทำการขึ้นเวทีอะไรต่างๆนานาก็ถือว่าเป็นคนที่มี
บทบาทเขาอะ
character สุดโต่งคนหนึ่งอ่ะ
ครับผม
ไม่มีใครลืมหรอกครับ
ก็ชัดเจนอะ
สิ่งที่พุทธอิสระทำไม่มีใครลืมหรอกครับ
อืม
คนก็จำได้
อืม
นะครับผมอันนี้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเหมือนอารมณ์แบบ character นี้ก็เป็น character ที่จำเป็นหรือเป็นตัวบุคคลที่จำเป็นถ้าจะพูดคุยเรื่องนิรโทษกรรมผู้ต้องหาหรือผู้ที่ต้องคดีความประเด็นเรื่องการคิดเห็นที่มีเจตนารมณ์ทางการเมืองเนี่ยมันก็ต้องคุยกับคนเหล่านี้
อืม แล้วมันก็แปลกด้วยตรงที่ว่ามันก็อาจจะมีคนตั้งข้อสังเกตว่าอ้าวอย่างบางคนก็บอกว่าถ้าเกิดจะพูดก็ต้องพูดให้ครอบคลุมทั้งสังคมใช่ไหมความบริสุทธิ์ใจอะไรต่างๆเหล่านี้หรือแบบไม่ใช่เฉพาะพวกพ้องสิไม่รู้นะโดยส่วนตัวผมอะผมคิดว่าคุณชัยธวัฒน์ก็คงไม่ได้มองคุณพุทธอิสระเนี่ย
อืม เป็นพวกเดียวกัน
เป็นพวกพ้องเดียวกันหรือเปล่า
ไม่อยู่แล้วแหละ
ใช่ไหมแล้วก็คือแบบต้องคุยไม่ใช่แค่เฉพาะฝั่งเดียวกันน่ะถ้าเกิดจะบอกเป็นฝั่งตรงข้ามที่มีทัศนคติทางการเมืองหรือแนวคิดทางการเมืองต่างกันเนี่ยก็ต้องไปคุยกับที่อยู่อีกฟากหนึ่งของสเปกตรัมอ่ะ
เออ
ซึ่งมันก็เกิดขึ้นปะที่เราเห็นกันอยู่
ใช่
ก็เลยแบบมีคนที่ไม่โอเคกับเรื่องการที่คุณชัยธวัฒน์ไปคุยปะ
มี
เหรอ
มีแต่ก็ไม่ได้มีประเด็น
ในลักษณะไหน
ก็ในลักษณะที่เราบอกกันตอนแรกแล้วไงว่าประเด็นนี้แหละอย่าย่อหย่อนกับสิ่งที่ตัวเองเป็นน่ะแล้วก็ดึงเข้ามาเปรียบเทียบกับประเด็นว่าแหมเคยด่าพวกฉันซะเยอะแยะเลยไม่ใช่เหรอตอนที่ฉันผันมาฉีก MOU
อ๋อคือด่ากันด้วยแบบนี้ใช่ไหม
ก็ใช่ไง
ด่ากันด้วยบอกว่าอ๋อไอการที่ตัวเองไปจับมือกับพรรคเผด็จการตราบาสัตว์เนี่ยเท่ากับการที่ทางนี้เขาจะคุยเรื่องนิรโทษกรรม
เออ เออ ใช่แต่ประเด็นคือมันพูดกี่ทีก็ตลกไง
มันตลกจริง
พูดกี่ทีก็ตลกไงสมมติว่าเราจะเปรียบเทียบกันจริงๆว่าแม้มันจะแปลกตรงไหนอ่ะก็เราต้องการจะเป็น เป็นรัฐบาลอ่ะ
อืม
ก็เราต้องการจะมีอำนาจในการบริหารบ้านเมืองอ่ะ
อืม
เราก็จับมือกับเผด็จการนี่ไง
อืม
แล้วก็มีอำนาจบริหารบ้านเมืองมันจะแปลกตรงไหนที่คุณอยากทำพรบนิรโทษกรรมคุณยังคุยกับพุทธอิสระเลย
เท่าที่เราสังเกตมาตลอดอะพรรคเนี้ยก็คุยกับทุกคนจริงๆ ซึ่งแบบการคุยมันก็ดีแล้ว ก็คุยเยอะๆก็ดีแล้วสำหรับคนที่แบบเราก็รู้สึกว่าเออแหวะเป็น
อืม
อืม
กูกูไม่ไปคุยหรอกกับคนเนี้ย
อืม
ก็ดีแล้วไงก็ให้อีก้าวไกลอะไปคุย
<laughs> ให้คนนี้ไปคุย
เออเพราะแบบ
ให้เหล่านี้ไปคุยแล้วกัน <laughs> เพราะกูไม่อยากคุย
ใช่เพราะ เราก็ ใช่แบบจะอ้วกเออ
เราในฐานะประชาชนเราก็เป็นทรงแบบเป็นกูกูไม่คุยหรอกนะแต่
เออ
เออ
ว่าไปคุยหน่อยดิ
เออ
เออใช่ใช่ใช่
เออมึงก็ไปคุยซะ
ก็นี่ไงตัวแทนของประชาชน
ใช
เออ่
ที่ยอมคุยกับก้าวไกลก็เพราะว่ารู้ว่าก้าวไกลอ่ะมีเสียงของประชาชนหนุนหลังอยู่ด้วยไง
อืมใช
อืม
เพราะไม่งั้นถ้าเป็นใครมาก็คงไม่คุยหรอกและใหญ่ประเด็นการเปรียบเทียบสองประเด็นระหว่างเพื่อไทยกับก้าวไกลไปคุยเนี้ยมันไม่ได้หรอกมันเปรียบเทียบกันไม่ได้ย้ำอีก
่ ใช่ อืม
อืม
เลยว่ามันไม่ได้
อืม
อืม
เพราะว่าถ้าไอเนี้ยเขาไปคุยอ่ะเขาไปคุยเพื่อหักหลังประชาชนหรือเปล่าล่ะ
เออ
อืม
ถามแค่เนี้ย
ถูกเออเออใช่ใช่ใช่
อืม
เออ
คำนั้นเลย
มึงไม่ต้องมาพูดอะไรเยอะแยะหรอกแค่ sum up เลยว่าแม่งไอ้พวกที่มาอ้างยื่นคำเดียวไปเลยว่า
อืม
อืม
ไอ้ก้าวไกลมันไปพูดเพื่อจะไปหักหลังประชาชนหรือเปล่าล่ะ
อืม
เออจะได้เคลียร์
ใช่
มึงตอบมาว่า
อืม
yes หรือ no
อืม
อืม
แล้ว
มึงตอบไม่ได้มึงก็เงียบปากไป
ใช่แล้วคนที่หักไปแล้วอ่ะไม่มีสิทธิ์จะพูดแล้วเว้ย
อืม เออจริง